ที่หลวงพ่อมองว่า คุณพ่อคุณแม่เป็นชาวพุทธที่สอบผ่าน
อืม
สมมุตินะฮะสมมุติสอบตก เกิดอะไรขึ้นครับหลวงพ่อ
<laughs> ถ้าสอบตกพระก็ตกไปด้วยก็ว่าไม่ว่าอะไรเพราะว่าตอนนั้นข้อมูลมันมาอย่างนั้น หลวงพ่อพุทธทาสเคยเขียนเรื่องนี้ไว้ดีมาก ทุกเกิดที่จิตเพราะทำผิดเมื่อผัสสะ ทุกจะไม่โผล่ถ้าเราไม่โง่เมื่อมีผัสสะ ทุกจะไม่มีถ้าเราเข้าใจควบคุมดีต้องมีผัสสะ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณได้ณบัดนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการกัลยาโณโอเค รายการ สนทนาการบ้านการเมือง และเรื่องศีลธรรมกับพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสวนแก้วนะครับ กับนมัสการพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณครับ
สวัสดี
หลวงพ่อครับ ตอนแรกเราเคยคุยกันว่าบางเรื่องเราจะข้ามข้ามไปบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวคุยบ่อย ก็ไม่ดีเพราะในรายการทีวีคุยกันเยอะแล้ว เรื่องข่าวน้องชมพู่ครับหลวงพ่อ แต่ว่าผมจะถามหลวงพ่อในประเด็นที่แตกต่างไปนิดนึงตรงที่ว่า วันนี้สื่อโซเชียลนะเราแจ้งคำว่าโซเชียลแล้วกัน มีการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ แล้วก็ อาจจะกลายเป็นผู้พิพากษาก็ได้หลวงพ่อ หลวงพ่อมองประเด็นเรื่องนี้ยังไงครับ
ทุกอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับผัสสะ ผัสสะกระทบเรื่องใหม่ข้อมูลใหม่อะไรใหม่ บางทีมันก็อาจจะไอ้ของเก่าก็อาจจะพุ่งไปที่คนนั้นคนนี้ ไปไปมามามันอาจจะย้อนเข้ามาใกล้ตัว ครอบครัวเขาก็ได้ แล้วแต่ว่ามันจะเบี่ยงเบนมา จับประเด็นตรงไหนใคร มากขึ้น มีข้อสงสัยว่าทำไม พ่อหายไปไหนอะไรยังไง มันก็มีข้อประเด็นที่เอามาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็ทำให้เกิดการ เหมือนกับจะพลิกเกมกันแล้วแหละ เรื่องนี้มันก็อยู่ที่ว่าข้อมูลใหม่ผัสสะใหม่ มันเข้าไปใกล้ใคร และจะพันไปถึงใคร อันเนี้ยบางทีเราตอนแรกก็อาจจะ พอได้ข่าวใหม่ๆ เราผัสสะมาแค่นั้น ได้รู้ได้เห็นมาแค่นั้น ได้ยินได้ฟังมาแค่นั้นเราก็อาจจะฟันธงผิดไปบ้างก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องของผัสสะ นั้นหลวงพ่อพุทธทาสเคยเขียนเรื่องนี้ไว้ดีมาก ทุกเกิดที่จิตเพราะทำผิดเมื่อผัสสะ ทุกจะไม่โผล่ถ้าเราไม่โง่เมื่อมีผัสสะ ทุกจะไม่มีถ้าเราเข้าใจควบคุมดีต้องมีผัสสะเพราะฉะนั้นเวลาเรามีกระทบอะไร สื่อออกว่ายังไงกระทบไปถึงใคร แล้วเรากระเทือนใจเรื่องอะไร แล้วเราจะไปสรุป ฟันธงว่า ต้องประมาณนั้นอย่างนั้น อันนี้มันก็ต้องภาษาธรรมะเขาเรียกแล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัย ถ้าเหตุปัจจัยหรือ factor มันเกิดใหม่ มันก็สามารถจะเปลี่ยนเรื่องราวนั้นเป็นใหม่ก็ได้ เหมือนอย่างที่เราเคยดูช่องนั้นช่องนี้ เดี๋ยวนี้เขาก็สั่งเซ็นเซอร์ไปแล้ว ยกเลิกไปแล้ว เอาผังออกไปแล้ว เพราะว่า ผัสสะแรกๆคนคงเห็นด้วย
อันนี้หมายถึงอันนี้หลวงพ่อกำลังคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอย่างเช่น
จำนวนเยอะ
ช่องส่องผีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปอีกแบบแล้ว แต่แรกคนชื่นชอบเยอะนะ คนก็เห็นด้วยเยอะ แต่พอไปแตะยาโมยาบุญเหลือเข้าเอาแล้วตอนนี้ชักเริ่ม สั่นคลอน
คือคืออย่างนี้หลวงพ่อสิ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปนะเท่าที่สังเกตในในสื่อเนี่ย การการที่มีสื่อโซเชียลเนี่ยก็เรียกว่าสื่อโซเชียลแล้วกันเพราะว่ามันก็กระจายไปทั่วนะโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ดูในมือถือเนี่ยมันได้เยอะมากเลยทีเดียว
อืม
สื่อโซเชียลเนี่ยอาจจะดูเหมือนพิพากษาหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันไป แต่ก็สื่อโซเชียลเนี่ยแหละฮะเป็นตัวถ่วงดุลนะหลวงพ่อที่จะให้สื่อหลักสื่ออะไรต่ออะไรเนี่ยเริ่มกลับมาตั้งสติกันหรือเปล่าหลวงพ่อ
อืมมีส่วน
ยกตัวอย่างผมจะถามหลวงพ่อนะฮะว่า อย่างเมื่อก่อนเนี่ยถ้าดูจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งข่าวเดียวกันอย่างข่าวน้องชมพู่เนี่ยก็จะมีข่าวพระ ประพฤติไม่ค่อยปกติบ้างนะฮะแล้วก็มีทรงเจ้าเข้าผีเต็มไปหมด เอ๊ะตอนที่เปลี่ยนนะฮะหลวงพ่อเป็นการสืบสวนสอบสวนมากขึ้น
โอ้
ใช้เหตุผลมากขึ้น
ใช่ใช่
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเมื่อไปเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย สิ่งที่เห็นสิ่งที่พบขึ้นในสื่อตรงนี้ เปลี่ยนไปนะฮะหลวงพ่อถามหลวงพ่อว่า สื่อโซเชียลกับสื่อปกติที่มา balance กันแบบนี้สมดุลกันอย่างนี้หลวงพ่อมองว่า มันเป็นไงบ้างครับหลวงพ่อ
มาว่าสื่อโซเชียลเขาก็ค้นติดตาม แบบซอกแซก เขาหาถึงที่ถึงอะไรมากพอสมควร สื่อหลักนั้นบางทีต้องรีบออก ต้องรีบออกแต่ของเขานั้น อาจจะไปดูมา อาจจะมีส่วนรีบบ้าง แต่ว่า ไปไปมามาก็ถ่วงดุลได้เยอะเหมือนกันแหละ ทำให้ ฝ่าย สื่อหลักเนี่ย ชักจะเริ่มเป็นสื่อรองบ้างก็ได้ ถ้าถ้าตามไม่ทัน หรือวิพากษ์วิจารณ์ไม่ถูกจุด มันก็อาจจะเปลี่ยนเลย
มีมีคนบอกว่าอย่างนี้หลวงพ่ออย่างเช่นว่าขออนุญาตขออนุญาตแทรกหลวงพ่อนะมีคนบอกว่าสื่อหลักอะจริงๆอะ
ตอน
ค่อนข้างที่จะสืบเอ่อสืบสวนสอบสวนที่ค่อยหาเหตุผลนะหลวงพ่อหาข้อมูลทีละอย่างทีละอย่างไปทดสอบไปถ่ายอะไรไปถ่ายที่จริงไปอะไรต่ออะไรจริงหมดทุกอย่าง แต่ในขณะที่สื่อโซเชียลเนี่ยเอาแต่วิจารณ์นะครับหลวงพ่อเพราะไม่ต้องลงทุนเนี่ยครับหลวงพ่อพูดอย่างเดียวอะไรอย่างเดียวบางทีอาจจะแซวรายการเราก็ได้นะหลวงพ่อเอ๊ะหลวงพ่อพูดอย่างเดียวเลยเนี่ยได้ไหมครับ
ก็ได้เพราะว่า มันจะมองมุมไหนกันก็ มันก็ถูกกันทั้งนั้นแหละ ฝ่ายนู้นเขาก็ถือว่า ถ้าไม่วิจารณ์ มันก็ดูจืดๆวิจารณ์มันเผ็ดร้อนเผ็ดมันบ้างถูกบ้างผิดบ้าง วิจารณญาณของคนรับข่าวรับสื่อ เขาต้องมีพอสมควรแหละ ส่วนใครที่วิจารณ์เกินเลยเกินเหตุเกินผล แล้วส่วนใครที่สอบสวนแน่น คดีนี้สอบได้ ลึกซึ้ง มันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องสร้างศรัทธากระแสความน่าเชื่อถือเชื่อมั่น สูงขึ้นมากลับขึ้นมาได้ ทั้งสองฝ่าย ถ้าใครเพลียงพล้ำ ต้องรู้ตัว ต้องรู้ตัวว่านี่เราเพลียงพล้ำแล้วเดี๋ยวเราก็ต้อง เขาเรียกว่าดึงคะแนนกลับ ไปตามดูตามสืบไปดีกว่านี้ ก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าสื่อหลักเอาแต่ ค้นข้อมูลแต่วิจารณ์วิเคราะห์ไม่เป็น มันก็รสชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะหลักฐานเนี่ย มันก็ไปถ่ายกันมาสอบกันมา ไปไปมามา มันเคลื่อนที่ได้นะ เหมือนอย่างน้องคนหนึ่งถูกฆ่าตาย เหลือแต่ตัวอะไรเงี้ย แล้วไปไปมามาไม่รู้ว่าตายตรงไหนแน่ เพราะว่าไอ้ตรงที่เจอเนี่ย เมื่อวันก่อนมาตรงนี้ไม่มี ไม่มีศพ ก็แสดงว่า อาจจะมีอะไรลากมาคนลากมาหรือสัตว์ลากมา สิ่งเหล่านี้อาตมาว่า ตอนนี้ มันการอ่านข่าวต่างก่อนเยอะนะก่อนก็นั่งอ่านข่าวสมัยอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลก็ไม่มีภาพอินเสิร์ตอะไรเลยแต่เดี๋ยวนี้อินเสิร์ตเยอะจัง แล้วยิ่งมายุค ภาพตามคลิปเนี่ย สมัยก่อนไม่มีเลย คลิปไม่มีสมัยก่อน ตอนนี้เอาอะไรมาแปลกๆให้ดู คนขับรถ ไม่ได้สนใจความปลอดภัยเขาก็ไม่ให้ดู คนขับรถไปคุยกันไป ไม่ได้สนใจว่าใครจะเฉี่ยวจะชน จะลำบาก ไอ้ตอนนี้พวกนี้ ก็เอามาให้ดูเตือน แล้วคนที่ วิจารณ์ต่อในข่าวเขาก็มีแต่เขาก็เก็บภาพมาให้ดูก่อน แล้วก็คนดูก็วิเคราะห์ด้วยว่าโอ้โห ทำไมถึงขาดสติ ในการใช้ถนนแบบนี้ ก็ ดีอะเตือนกันได้ดี
แสดงว่าอย่างน้อยๆก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมามาถ่วงดุลกันให้สมดุลอย่างนั้นมากกว่าไหมหลวงพ่อ
ใช่ใช่ใช่
ยังไงก็ตามแต่นะครับท่านผู้ชมคดีนี้ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนนะครับยังไม่ได้ฟันธงนะครับว่าใครผิดใครถูกแล้วก็ทุกอย่างย้ำว่าเป็นไปตามนิติวิทยาศาสตร์นะฮะต้องพิสูจน์ได้ หลวงพ่อครับนิดเดียวฮะอันนี้แหละ หลวงพ่อเอ่อค่อนข้างจะ คือคือเรามีไปสองเทปแล้วเกี่ยวกับเรื่องน้องชมพู่เนี่ยมีหลวงพ่อพูดไปถึงนิดนึง สมมุติอันนี้เป็นการสมมุตินะหลวงพ่อ สมมุติว่าที่หลวงพ่อมองว่า คุณพ่อคุณแม่เป็นชาวพุทธที่สอบผ่าน
อืม
เอ่อสมมุตินะฮะสมมุติสอบตก เกิดอะไรขึ้นครับหลวงพ่อ
<laughs> ถ้าสอบตกพระก็ตกไปด้วยก็ว่าไม่ว่าอะไรเพราะว่าตอนนั้นข้อมูลมันมาอย่างนั้น นะ ข้อมูลมันมาอย่างนั้น ผัสสะมันมาแนวนั้น แล้ว ก็เห็นความนิ่งดี ถ้าถามว่านิ่งดีไหม ขนาดทรงเจ้าเก่าผีหมออะไรมาแกก็ไม่ได้คล้อยตามหวั่นไหว อาจจะเป็นเพราะเชื่อมั่นตัวเองว่า ทำหรือไม่ทำไม่รู้นะ ก็เลยทำให้เกิดความ ทำให้คนเนี่ยมองเห็นว่า โอ้โห คนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆ มีเหตุมีผลเนี่ย มันก็ต้องเรียกว่าสอบผ่านแล้ว ถ้าเป็นความจริง เขาผ่านได้จริงๆเขาทำใจได้จริงๆเขาไม่งมงายหลงเชื่อง่าย กับใครที่มาอ้างเห็นนั่นเห็นนี่เดี๋ยวจะเจอวันนั้นเจอวันนี้ เดี๋ยวจะรู้ตัวคนทำ แต่แล้วก็ยังไม่รู้
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีการพลาดสอบตกไปก็อาจจะพาพระสอบตกไปด้วยใช่ไหมครับ
ตกด้วย
ครับ ครับท่านผู้ชมครับขอบขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการชมเทปนี้อาจจะเราพยายามจะทำไม่ให้ยาวมากขึ้นนะฮะเพราะว่าหลายๆท่านคอมเมนต์มา เดี๋ยวนะครับก่อนจะจบรายการขออนุญาตฝากไว้นิดนึงนะครับที่เห็นอยู่ทางซ้ายมือของหลวงพ่อนะฮะหรือขวามือของจอนั้นเป็นชุดสังฆทานจาก LokWanNee นะครับ ถ้าหากว่าท่านสนใจที่จะให้เรามาทำสังฆทานแทนท่านในหมายความว่า ถ้าท่านไม่มีเวลานะฮะบางคนอยากทำบุญทำกุศลหลายๆอย่างไม่มีเวลาทาง LokWanNee จัดการให้นะครับแอดไลน์เลยนะครับ ไลน์ แอด LokWanNee นะครับตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ ก็ขอบพระคุณนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ กราบนมัสการหลวงพ่อกราบขอบพระคุณหลวงพ่อด้วยครับ
เจริญพร
สวัสดีครับ
มันมีทานอยู่สองอย่างเขาเรียกปุคลิกทานหรือเจาะจงเฉพาะองค์นั้นองค์นี้ นี่เรียกว่าทานที่เจาะจงเป็นปุคลิกทานเฉพาะบุคคลหรือองค์ที่เราศรัทธาส่วนสังฆทานเนี่ยมันหมายถึงว่าให้ในหมู่สงฆ์หมู่ใหญ่โดยเฉพาะสังฆทานในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าวัดเนี่ยบางทีก็มีอะไร น้ำปลาพริกเกลืออะไรต่างๆเนี่ยพระจะมีเวลาไปจิ้มทอดอะไรนักหนาบางเรื่องเกิน เช่นผ้าสบงจีวรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยที่วัดนี่เยอะมากเหลือเฟือ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ใช้และบางคนก็ขอไป ซื้อมาบางบางเดินผ่านแดดก็หวิวแล้ว ทำแบบออนไลน์อะไรกันเนี่ย เยอะแยะ เดี๋ยวนี้เยอะ เอาละมันทันสมัยทันสถานการณ์เรามาทำสังฆทานแบบชนิดที่ พระต้องการศาสนาต้องมีไม่งั้นมันจะเป็นส่วนเกินมากเกินไปแล้วไร้ประโยชน์คือปรับเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์สถานการณ์ และความจำเป็นมันก็จากเดิมคิดเป็นเทียนเข้าพรรษาต่อมาเป็นหลอดนีออนต่อมาก็คงจะประยุกต์ไปตามยุคสถานการณ์ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีข้อคิดอะไร ที่จะได้ประโยชน์ ถ้าทำว่าเออมีเรื่องคำคมอะไรสักนิดหนึ่งสว่างไสวใจร่มเย็นอโลโควิดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนอโลคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคแต่นี้ต้องอโลโควิดบ้างแล้วล่ะอามาว่าจะยิ่งดีใหญ่ แล้วถ้าทำสังฆทาน กับรายการนี้ส่วนหนึ่งมีรายได้จะได้มาจัดมาทำเพราะว่าต้องไงก็ต้องใช้ทุนในการที่จะออกสื่ออะไรต่างๆ แต่ถ้ามีรายได้ก็มาอุปถัมภ์บ้าง เขาเรียกสปอนเซอร์ใช่ไหม ให้รายการตัวเองอยู่ได้ ไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ออกมาแวบเดี๋ยวจอมืดแล้ว ก็เสียโอกาส ยุคนี้มัน new normal แล้วก็มีออนไลน์มีอะไร ให้ทำกันเยอะขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าคนไม่มีเวลาก็ไม่มีเวลาเอาจริงๆออกจากงานไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ ขับรถไม่เป็นอย่างเงี้ยอยากมาทำสังฆทานที่วัดก็ลำบากถ้าอะไรยุคสมัยใหม่ มันเอื้ออำนวยให้เราเนี่ยได้ทำดีกว่าไม่ได้ทำทำดีกว่าไม่ได้ทำเหมือนอย่างที่ก็บอก มาช้าดีกว่าไม่มา
แล้วพบกับรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณได้ใหม่ที่นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อายุวัณโณสุขังพลัง สาธุ สาธุ สาธุ